ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ทางด้านการงาน ช่วงนี้งานลุกเหมือนไฟ งานทุกอย่างต้องรีบเร่งอยู่เสมอ นอกจากนี้อาจต้องระวังปัญหาจากหัวหน้างาน หรือผู้ใหญ่ที่คอยเร่งงาน และกดดันอยู่เสมอ รวมไปถึงอาจมีปัญหาไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานได้ ต้องระวังการถกเถียง มีปากเสียงให้ดี ทางด้านการเงิน ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการเงินให้มาก ค่าใช้จ่ายอาจมากกว่ารายรับ อาจต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ในช่วงนี้ไปก่อน แต่คนรักก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องเงินของคุณด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณอาจยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามา แต่ถ้ามีคนคุย เขาอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในปักนี้ คนรักอาจเริ่มห่างเหินจากคุณไป เนื่องจากเขาอาจเหนื่อยจากงาน หรือต้องไปทำงานในที่ไกลๆช่วงนี้ได้ ทางด้านสุขภาพระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือนอนไม่หลับ